สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นตัวนี้เนาะนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆท่านใดถามมาเนาะนะผมก็จะแบบเออเนี่ยลองเข้ามาดูในคลิปช่างโต้งสิอะไรเงี้ยเนาะนะครับ เป็นวิธีการตั้งค่าตัวเช็คแบตแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยตัวลักษณะน่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะฮะ เป็นตัวเช็คแบตขีดแบบตั้งนี้เนาะนะครับ ลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลองกับอันนี้ก็ได้ นี่นะครับ เผื่อท่านใดตามหาอยู่เนาะ เอ๊ะ มันตั้งยังไงวะ อะไรอย่างงี้เนาะ นะฮะ ก็นี่นะ หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีปุ่มเซต ปุ่ม on off นะฮะ แล้วก็ชื่อตรงนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อมัน มันจะเปลี่ยนไปตาม แล้วแต่ร้านที่เราซื้อมาหรือเปล่านะครับ ส่วนขีดแบตก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ นะครับ pattern ก็จะมีแบบ เอ่อ อันนี้บอกโวลต์นะครับ อันนี้บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาดูวิธีการตั้งเนาะ ขั้นแรกนะฮะ เอ่อ ปุ่มนี้นะ ปุ่มคำสั่งเนี่ยฮะ อันนี้ปิดเปิด นะครับเนาะ ปุ่ม on off เนาะ นี่นะ กดปุ่มเซตค้างนะครับ จะขึ้น สิบสอง พี นะครับ อ่ะ สาม แอล นะครับเนาะ จะกดยังไงวะนะครับ ใช่ไหม เจ็ดสิบสอง โวลต์ ใช่ไหมฮะ อ่า เนี่ย มันจะมีเนี่ย อ่า ใช่ ผม อ่า แล้วผมเจอละ นี่นะครับ ก็คือ เอาเริ่มใหม่นะ ขั้นแรกคือเราปิดก่อน อันนี้คือปิดเปิดเนาะ นะครับ แล้วก็กดปุ่มเซตนะครับ ค้างไว้นะ นับ หนึ่งถึงสาม วิเนาะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ มันจะเข้าตัวนี้ สาม แอล นะครับ แต่ไอ้สองตัวแรกอะ สิบสอง พี สาม แอล อันนั้นคือเรา ผมก็ยังไม่เก็ตนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือ เป็น เอ่อ ลิเธียมฟอสเฟต หรือเป็น เอ่อ สาม เอส สี่ เอส ห้า เอส หก เอส อะไรเงี้ย อันนั้นเราผ่านไปก่อนเนาะ <laughs> แต่นี้นะครับ guideline ไอ้เขาเรียกอะไร ปัจจัย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ สัญลักษณ์ที่เขาให้ดูนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้คือ คือ ก็คือขีดแบตเต็มนะครับ อันนี้เขา เขากำหนดไว้ว่า คือเต็มที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ แต่ทีเนี้ยเราสมมติอย่างเป็นอันเนี้ยของเราอ่ะ เราใช้แบต ยี่สิบเอ็ด โวลต์ใช่ไหมครับ เราก็อยากให้มันเต็มที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ให้เรากดเนี่ยปุ่มเนี่ย ปุ่ม off เนี่ยค้างไว้นะครับ นี่ฮะ เนี่ยตัวเลขมันจะแบบ ตัวเลขมันจะกระพริบนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กด ทำไม นี่นะฮะ เรากดลง เนี่ยมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีนี้เราจะตั้งที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เนาะ แล้วกดปุ่มนี้ค้างอีก อ่า มันจะเลื่อนไป เอ่อ ตัวเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ หลัก หลักของตัวเลขเนาะ หลักที่หนึ่งเนาะ มันหลัก อันนี้มันจุดทศนิยมเนาะ นี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งหลักเนาะ สองหลักเนาะ นะครับ แล้วก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็น เลขหนึ่งเนาะ แล้วก็กดค้าง นี่ครับเขาจะไปหลักที่สองนะฮะทด นี่นะฮะ ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ เนาะ ใช่ไหมฮะ โอเค อันนี้ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเมื่อกี้เราตั้งสูงสุดเนาะ นี่เรามาตั้งต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็ เอ่อ เรากดผ่านเลยเลขศูนย์เราไม่เอา นะครับ อ่า ตัวนี้ เอ่อ เราจะสัก เท่าไหร่ดีอะ ต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ถ้าเป็นแบตยี่สิบเอ็ด ก็สูงสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ต่ำสุดประมาณ สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สี่ โวลต์นะครับ เล้งอยู่ประมาณ สี่ โวลต์ ให้เรา เอ่อ เป็น สิบแปด แล้วกันเนาะ สมมติว่าแบตลิเธียมพวกนี้ เอ่อ จะ เล้งอยู่ประมาณ สาม เอ่อ ประมาณ ห้า โวลต์ถึง สี่ โวลต์นะครับ นะฮะ นี่นะฮะ เราได้จุด เขาเรียกอะไรนะ ตัวเลขหลักที่หนึ่งเนาะ เราไปหลักที่สองนะฮะ กดค้างไว้เนาะ นี่ฮะ มันจะเปลี่ยนเนาะ แล้วกด กดปุ่ม off เนี่ย ไอ้ on off เนี่ยนะฮะ โอเค อ๋อ กดเลยละ แล้วกดวนไปวนไปนะครับ วนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น สิบแปด นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ละ เอ่อ สูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่ำสุดที่สูงที่ ยี่สิบเอ็ด ต่ำที่ สิบแปด โอเค เพื่อนๆจะดึงต่ำมาก็ได้กว่านี้ก็ได้นะ สิบเจ็ด โวลต์ก็ได้ สิบหก โวลต์ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราลองดูว่า เอ่อ ลำโพงเราอ่ะ มันดับตอนไหนนะครับ ตอนไหนที่มัน work สุด เอ่อ สูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ด ต่ำสุดที่ เอ่อ ลำโพงอาจจะเปิดฟังไปแล้วดับที่ประมาณ สิบหก โวลต์ อะไรเงี้ย เราก็อาจจะตั้งเป็น สิบหก ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเรานะครับ แต่จริงผมอยากให้ เอ่อ ดูอยู่ range ประมาณ สี่ โวลต์นะครับ ก็ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค แล้วกดเซต แค่นี้ นี่เราก็จะได้ละ เนี่ยคือสูงสุด ทีนี้พอเราปรับไฟนะครับ เราผมจะปรับไฟลดลงนะ เอ่อ พอโวลต์ลดลงนะครับ คีย์แบตมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ นะฮะ นะครับ โอเคนะ ตามนี้นะ โอเคนะครับ ตามนี้นะ อ่า พอ สิบแปด ปุ๊บหมดเลยนะครับ พอเราชาร์จแบตปุ๊บมันก็จะเริ่มเต็ม อ่า มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาจนพอถึง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ เต็ม โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่นะ เป็นวิธีการเซต เอ่อ ตัว เอ่อ เช็คแบตเตอรี่แบบดิจิตอลเนาะ แบบแนวที่เป็นขีดแบตแนวตั้งนี้นะ นะครับ โอเคนะครับ